ไงบ้างคะกับใบเฟิร์นไอดอลค่ะ
ก็ก็ดีใจค่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ก็ตามสบายเลยค่ะ
เออ เอาไปใช้ได้
ใช้ได้ค่ะใช้ได้
ดีใจไหมที่เขาเอา บล็อกหน้าเราอ่ะ
ต้นแบบต้นแบบความสวย
เขาอาจจะยังไม่เห็นเราหน้าสดอะไรอย่างงี้
หน้าสดเราก็รอด
อ๋อ แล้วสดเราก็รอดเถอะ
ก็ไม่ใช่ว่ารอด
อืม
อยากทำอะไรกับ ใบหน้าตัวเองอีกไหมคะ
ไม่ค่อยแล้วค่ะก็พูดชัดขึ้นมาได้ก็ดีใจมากแล้วค่ะ
เออ
เออหลายคนจะแซวเรา
บูลลี่รุนแรงมาก
เออที่ไปทำมามาบอกเอ้ยทำไมเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเฟิร์นช่วงหนึ่ง
ใช่จนเฟิร์นโดนหนักเลยเฟิร์นโดนคอมเมนต์ว่าอุ้ยลิ้นแข็งมาก <laughs> แต่ก็ดีค่ะพูดชัดขึ้นมาแล้วก็ได้ชื่นใจ
จริงๆอยาก อยากจะแก้ตัวอะไรไหมคะ
ไม่แก้ตัวเลยค่ะ
ค่ะ
เออ
มันแข็งจริง
แข็งจริง
วันนี้เป็นคะรับบทเป็นแอเรียล
แอเรียลค่ะมาร่วมงานของดิสนีย์ค่ะ
แอเรียล
ก็อยากเชิญชวนทุกคนไปดูนะคะ Little Mermaid ก็คิดว่าทุกคนจะต้องชอบแน่นอน เพราะต้องยิ่งใหญ่อลังการสมศักดิ์ศรีของดิสนีย์แน่นอนค่ะ
เออเห็นแล้วเป็นแฟนมาตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมครับเฟิร์น่
ใช ค่ะ ก็ชื่นชอบมาก แล้วก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับทางดิสนีย์มาด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเขาตั้งใจมากในทุกขั้นตอน ก็เลยอยากเชิญชวนทุกคนไปดูกันค่ะ
จริงๆเราชื่นชอบยังไงบ้างในตัวแอเรียล
ก็เป็นผู้หญิงที่น่ารักสดใสเนาะ แล้วก็มุ่งมั่นต่อสู้มากอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงในอุดมอุดมคติเราด้วย
เราก็สู้เหรอ
ก็ฮะ
ดูสิ
เราก็สู้เหรอ
โชคดีเราพอมีขาอยู่บ้าง
เสียงเราก็มีนะ
แต่เสียงโอ้เสียงขายให้เขาไปเถอะ
เสียงเรา
แต่ใบเฟิร์นงานเยอะมากเลยลูก
อ๋อเป็นวันวันวันค่ะ
อืม
วันนี้กี่งาน
วันนี้กี่งาน
วันนี้ชอ
เห็นไหมล่ะ
ใจเห็นอยู่เอาจะเออมาชนกัน
งานเยอะไงเอองานเยอะไง
แต่ว่าวันนี้หลายคนแซวว่าแต่งลุคนี้มาเหมือนประกวดนางงาม
เออ
เออ
จริงเหรอ
เออ
เป็นอีกลุคนึงเป็นอีกลุคนึง
เออ
เอ็ม ยู ที Miss World
เวอร์ชันหนึ่ง
ก็พยายามเลือกสีอ่อนแล้ว
อ่าเออ
จะได้ดูเป็นทะเล
หลายคนคาดหวังว่าจะใส่หางมาเลย
กลัวจะสะดุดล้มอ่ะ
ถามเรื่องผลงานเป็นไงบ้างเห็นว่าจะมีละครปลายปีนี้อีก
ใช่อ่ะ
ใช่ ก็จริง ๆ ก็ตอนนี้อย่างที่บอกเฟิร์นรอเปิดมาประมาณเกือบสองปีแล้วค่ะ
อ่า
ก็เป็นเรื่องของบทเรื่องของอะไรที่แบบ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยส่งมาแต่ก็ยังไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่า
แสดงว่ามันแรงกว่าการการแก้วใช่ไหม
อะไรนะ
มันแรงกว่าเดิม
แรงกว่าการแก้
มันแบบบทเข้มข้นกว่าเดิม
เออมันคนละคนละแบบกันค่ะ ไม่ได้เหมือนกันมาก แต่ว่าเฟิร์นก็ยังไม่รู้เพราะเฟิร์นได้ประมาณสามสี่ตอนอะไรอย่างเงี้ยยังมาไม่ครบค่ะแต่มาแบบ
อ่า แล้วอ่านอ่านแล้วมันแซ่บไหมล่ะสามสี่ตอนนั้นน่ะ
สนุกค่ะสนุกดีอะไรอย่างเงี้ย
คนรู้สึกว่าพอหลายคนพอให้ไปเฟิร์นเล่นมันต้องแรงขึ้นกว่าเดิม
แล้วบทต้องแบบลดลด
เรื่องแบลก็มีนะคะ ก็มีแต่ก็เล่นสลับไปสลับมาอะไรเงี้ยที่เฟิร์นจะเปิดพร้อมกันสองเรื่องอีกเรื่องหนึ่งกับน้องวินก็เป็นแบบ
อ่า
เอ่อมหาลัยใช่
ไปสาย
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอีกแนวหนึ่ง
แอร์ต้องใช้พลังยิ่งใหญ่ไหมคะ
ก็ประมาณนึงนะ ก็ต่อสู้ทะเยอทะยานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
หรืออยากอยากฉีกกับสิ่งที่เราเจอเจอมาก่อนหน้านี้
จริงๆแนวละครก็มีประมาณประมาณนี้อะเนาะแต่เฟิร์นว่ามันก็ถ่ายสองเรื่องก็คนละแบบกันอยู่แล้วก็คิดว่ามันก็น่าจะไม่ซ้ำทางกัน
ก็ในปีนี้คนได้เห็นกันเนาะ
ใช่เอ๊ะปีนี้ไหมไม่แน่ใจแต่ปีนี้น่าจะได้ถ่ายค่ะ
อ่า จะมีเออปีปีปีนี้คือถ่ายทำ
ใช่
อ่ะเฟิร์นตอนนี้แบบหลายคนยกเธอเป็นแบบว่าเฟิร์นไอดอล
ใช่
เออ
เป็นสาวไอดอล
เมื่อเช้าแฉแฉก็บอกว่าเนี่ย
จะเอา
พี่เจนแน่
เอาหน้าเรา
เอา
เอาใบ
หน้า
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 เรา
ใบ
หน้าใบเฟิร์น
คือมัน
เฟิร์น
ไปทำจมูก
คือบล็อกบล็อกพิมพ์
ไปให้หมอ
บล็อกตรงนี้
นิยม
เออเห็นไหม
เออ
ผู้จัดการหลบหน่อยค่ะเข้ากล้อง
มันเป็นบล็อกพิมพ์นิยมแล้วแต่คนบอก
แต่แต่ยัง
เธอขอหน้าเนี้ยหมอเอ
ขอหน้าใบ
เออ
อ
จมูกตรงเรา
ยื่นรูปใบเฟิร์นเอาแบบนี้ค่ะหมออย่างเงี้ย
เออ
ใช่ฉันก็ไปยื่นมาแต่หมอไม่รับ
เออ
แรงเกิน
เพราะว่าไปส่งให้หมอปลา
อ๋อ
หยอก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 
ไม่คุยเลยกันนะ
รู้สึกไงบ้างคะกับใบเฟิร์นไอดอลค่ะ
ก็ก็ดีใจค่ะ
เออ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็ก็ตามสบายเลยค่ะ
เออ เอาไปใช้ได้
ใช้ได้ค่ะใช้ได้
เพราะจริงๆหลายคนคาดหวังอยากมีจมูกอย่างเรากับริมฝีปากอย่างเรา
ปากเราอะ
ริมฝีปากค่ะ
อ๋อนึกว่าปากอย่างเราปากอย่างเราต้องฝึกนิดนึงนะคะ
ไม่ใช่ริมฝีปาก
เออ
ก็ถ้าทุกคนชอบก็ดีใจค่ะก็ตามสะตามสะดวกเลยค่ะ
เออ
อยากจะแนะนำอะไรเขาไหมครับว่าโอ้ยอยากมีใบหน้าแบบใบเฟิร์นจะต้องทำ
อยากสวยเหมือนใบเฟิร์น
นี่ก็
ยังไงอย่างเงี้ย
ต้องทำยังไงบ้าง
เออ
แต่งหน้าค่ะ ต้องต้องเลือกช่างแต่งหน้า
แอบเห็นแล้วเราอ่ะ
ต้องดื่มน้ำเยอะๆด้วยไหมคะหรือยังไงครับเฟิร์น
ดื่มน้ำพักผ่อนเยอะๆหลับสี่ทุ่มนอนเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ไม่มีเคล็ดลับอะไรเลยค่ะอืม
เออ
เราดีใจไหมที่เขาเอา บล็อกหน้าเราอ่ะ
ต้นแบบต้นแบบความสวย
เขาอาจจะยังไม่เห็นเราหน้าสดอะไรอย่างงี้
อ๋อ
หน้าสดเราก็รอด
นะสดก็รอดเถอะ
ก็ไม่ใช่ว่ารอด
อืม
ก็ก็ดีใจที่ทุกคนชอบค่ะ
เออจริงๆมีอยากจะฝากเตือนอะไรเขาไหมถ้าคนจะคิดทำศัลยกรรมแล้วอยากได้สวยเหมือนเราแต่บางคนก็รู้สึกว่าโดนหลอกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ฝนว่าก็เช็คข้อมูลให้ดีๆเนาะฝนว่าศัลยกรรมบางทีมันก็ถ้าถ้าดีก็ดีไปอะไรอย่างเงี้ยคนรอบตัวก็จะพูดนะ แต่ถ้าก็เช็คข้อมูลให้ดีค่ะเฟิร์นสนับสนุนค่ะ ให้ทุกคนสวย
ถ้าทำเหมือนใบเฟิร์นเหมือนน้องนายจำไม่ได้
แรงเกิ
โอ้
น
เฟิร์นเฟิร์นยังอยากอยากทำอะไรกับ ใบหน้าตัวเองอีกไหมฮะ
ไม่ค่อยแล้วค่ะก็พูดชัดขึ้นมาได้ก็ดีใจมากแล้วค่ะ
เออ
เออหลายคนจะแซวเราที่ไปทำ
บูลลี่รุนแรงมาก
เออที่ไปทำมามาบอกเอ้ยทำไมเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเฟิร์นช่วงหนึ่ง
ใช่แต่เฟิร์นโดนหนักเลยเฟิร์นโดนคอมเมนต์ว่าอุ้ยลิ้นแข็งมาก <laughs> แต่ก็ดีค่ะพูดชัดขึ้นมาแล้วก็ได้ชื่นใจ
จริงๆอยาก อยากจะแก้ตัวอะไรไหมคะ
ไม่แก้ตัวเลยค่ะ
แข็ง
เออ
มันแข็งจริง
แข็งจริง <laughs> เพื่อนรอทุกวันเลย
อธิบายนิดนึงว่าตอนนั้นแข็งเพราะอะไรว่าบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ
ก็ทำฟันนั่นแหละค่ะ พอถึงช่วงเวลาเสร็จเรียบร้อยก็เลิกแข็งแล้วค่ะ
เออ
รอเรือพูดได้แล้วค่ะ
อืมอย่างตอนนี้กลับมาพูดถนัดชัดเจนเหมือนเดิม
กรูเลย
เออ
เออ
ทำทำไม
รัก
เออแถมพูดคำว่ารักชัดขึ้นด้วยเนาะ
เออ
ตอนนี้เออ
อะอะไรนะ อะไรนะ
รอเรือรอเรือไงรอเรือเออ
รอเรือรอเรือค่ะ พูดได้
อ่าโอเคค่ะ
โอเค
โอเค
เออ
ค่ะอ่ะอินเสิร์ตสวยๆ
สวัสดีค่ะ